อ่าไหว้มิวสวยๆกราบกราบมิวเร็ว เออ กราบลงตรงปาก <laughs> แล้วกราบนานๆหน่อยกราบนานๆเออ
กราบกราบขึ้นบ่ โอ้โหเนาะ
อุ้ย อุ้ย
ขอโทษ
เต็มเต็ม
โทษไหมเต็มเต็ม
โดนตรงนี้เต็มเต็ม
โอ้ยคุณทำรีซูรันมาด้วยนะ
เขาเขาเงยหน้ารับแล้วไง ทีบ
ทีมเพื่อนทีมเออเพื่อน
ทีบ
ทีมเพื่อนทีม
ทีบ
ทีมเพื่อนทีมเพื่อน ปวด
เออพี่ลิงเข้าไปข้างในก็ได้ เข้าไป
กูเข้าอยู่ค่ะ กูถ่ายอยู่นะกูถ่ายอยู่นะ
พี่ลิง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 จะตบพี่
ว่ามันเจ็บหรอวะ ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่จริงไม่เขียนอะไร
เห็นไหมแม่ยังบอกว่าพี่สกปรกเลย
หมายถึงเอามาเขียน
อ๋อ ฝันก็เข้าใจผิด
ตัวขยี้ว่ะเอาตัวนี้มาว่ะ ป่าแต่งงานกี่รอบแล้วนะ
ยังไม่แต่งเลย
แหมพูดความจริงก็ไม่ได้
ไม่ใช่แต่ก็อยากให้พี่แต่งก่อนแต่ก็ตื้นตันใจพี่มิ้วแบบเออ ดีใจก็คิดมาตลอดว่าพี่มีวันนี้
มันยาวเลย
กระดาษทิชชู่บนรถเอามาไม่พอนะ
ทำไม
คิดว่าอุ้ยดีใจว่ะพี่ชายอืมเปล่าเป็นหวัด
ร้องไห้
ไม่ใช่แค่ใครสักคน ไม่ใช่แค่ใครสักคน ไม่ใช่แค่ใครก็ได้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ตรงหัวใจ คือเธอ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวัน มั่นแล้วนะครับผม ไป
ไปไหน
ไม่รู้อะไร
ไปดูบรรยากาศก็ได้อะ เดี๋ยวให้เขาขายของไปก่อนนะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศ อันนี้แบบเรียวๆเลยนะ ทำเอง ประมาณนี้ ให้เขาขายของไปก่อน ไม่ได้จัดอะไรมาก ใส่ชุดนี้ขายของไปเลย <laughs> นั่งทางหนูสิ นั่งทางไหน นั่งทางนิ้วเหรอ ให้ให้พ่อกับแม่ผูกก่อน เราผูกไม่ได้
ใช่เราผูกไม่ได้แต่เมื่อวานแม่บอกว่าแม่ไม่ผูกแม่บอกว่าแม่แม่อายุยังน้อยอยู่
เอายืม
ต้อง
เดี๋ยวนะ ลิง พ่อยืมตังค์แม่แล้วอะ
สลับกันใช่ก็เขาจะผูกพี่เป็นลูกสะใภ้ไง
ลิง
ฝั่งนี้ก็เอาผูกพี่ที่เป็นลูกเขย
อ่า พ่อผูกลูกเขยค่ะ
ทำไมช็อตฟิวพ่ออ่ะ เขาจะถึงมืออยู่แล้วอ่ะ
พ่อพ่อช็อต feel ตั้งแต่ยืมตังค์แม่แล้ว
เอาไว้ตรงนั้นแหละ
อะไรนะ อันนี้เป็นหน้าที่ของตากล้องละ
กัน ฮู้แค่ว่าเวลานี้เฮามีกันอยู่ข้างๆโลกนี้ซุอย่างก็บ่สำคัญ ในมื้อนี้นาทีนี้บ่มีดอกคำสัญญาต่อกัน ที่มีให้นั้น
มึงมึงช่วยแบบตื่นตื้นตันหน่อยได้ปะ
เออพี่มิ้วทำน่ารักแล้วพี่พี่ลิง
มองกันดีกว่ามองกัน
เออ มองมอง
มองกันมองกันจ้องกันจ้องกัน
ไม่ต้องหันมา
เออมองกัน
พี่ลิงเก็บอาการก่อน
เอาร้องไห้ทำไม ไหนเป็นอะไร มึงมึงเขาเอารูปไปเฉยเขาเอารูปไปเฉย
เอารูปเฉยๆขอรูปเฉยๆใจเย็น
เอากระดาษชำระมาให้หน่อย
ไก่ทิชชู่
เท่าที่ฟ้าเพิ่นให้อยู่นำกัน สิฮักให้มันดีที่สุดที่ฮักได้ บ่ฮู้ด กสิเกิดอีหยังต่อไป มื้อนี้แค่ได้ย่างไปนำอ้ายพอ แล้วแต่ฟ้าโดนบ่โดนก็สร้างมัน มื้ออื่นมื้อนั้น